เอากระซ่ามัน
อือคือว่าเอื้อว่าน้ำเอาเลยเด้อ
กูเห็นอยู่ในกระซ่าเราบ่ได้แม่นบ่
ให้เอา
สบายดีสบายดีเพื่อสุขสุขคน
กัดไทยกัดบ้านโลก
กินอะไร
มะม่วงพี่น้อง อื
ไปจับสัตว์
มมะม่วงดกลีหล่อเนาะเออแต่ว่าตอนนี้เราก็อยู่หน้าเอยซีพี่น้อง
คอยได้มากินตำเพื่อร้านนี้เป็นจากของฮอนเอาเนี่ย
สบาย
ยังจะบดเอากระซ้ำลงมาขอว่ากระซ้ำกับมีดกับน้ำเนี่ยลงมาในเด้
ค่อยบ่ได้ยิน
อจะเป็นหูโหนก
ค่อยลิ้นโทรศัพท์หลาย
เฮ้ย
คนขึ้นมาใหม่ง่ายเนาะ
ง่ายคนใด
ง่ายอยู่
นี่ก็จะกินถูก
โหต้นมะม่วงต้นนี้
มีประวัติ
มีประวัติอืม
มีตำนาน สารตำนาน
<laughs> ไปสีไปสีลงมาจ้าพูนแต่ยอดถึง
สวัสดีจ้ามื้อนี้สิมากินหมักม่วงจ้า
เหรอ
กินเอาก่อนจ้า
จะบ่อยากบ่นั่นน่ะสองเทิกน่ะหืม
บอยังมันค่าแขก
มันค่าแคว
โอ้ยมันมีแต่หมากรุ่นเดียวกันเนาะ
เออ ปิดเอาโลดมันจะไปหาขึ้นให้มันยากเถอะ
ไปขึ้นให้มันตกดอกมันรุ่นเดียวกันเบิด
อืม
รุ่นเดียวกันเบิด
มะม่วงโดกพี่น้องเอ้ยปีนี้
อันนี้เราเราปิดไว้ขายรอเท่าไดรอไปได้นี่
เออ
มื้อนั้นเราก็เอาไปเป็นเท่าไดถุงสิบกว่าถุง
มาเด้อทุกคนกินมะม่วง
วันสองวัน
ย่านมะม่วงคือตาเด้
ที่นอนนี่ก็คือบ่เอาเข้าไปปูให้งัวนอนจ้ะ
โอ้เจ้ากับมานอนน่ะไหมล่ะตุ้ยมึงในสนอที่นอนสปริงพุ่นนี่อือ
บ่เขาอยากให้งัวนอนให้เบิ่ง
ที่นอนสปริงคักแน่นี่นะ
งัวนอนให้เบิ่งแน่งัว
โอ้ โอ้ยล้มแล้วบัด
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้พูดแล้วพี่น้องเอ้ยซีลงมาแต่พุ่นนั่นง่านะยังยังอยู่นะนี่นะเห็นอยู่บ่ทุกคน ที่นั่งไปเหยียบนั่นเบิ่งซูมให้เบิ่งก่อนเด้นั่นกิ่งก้านสาขามันก็ยังมีต่อให้เบิ่งอยู่ เออนางก็ลงมาแต่พุ่นละกะห่วยสามสี่เมตรนี่แหละ อืม
สามสี่ก็
สี่ตัวนี้ขึ้นไปนี่ก็สองตัวนี้ขึ้นไปนี่ก็ประมาณเมตรปลาย เมตรห้าเมตรหกอืมสามสี่เมตรกัดเฮ้ยอืมโอ้ยมืดเลยกล้องกูนะ
จ้าพี่น้องจ้ามาหาสิแตกเป็นหมักม่วงจ้าหมักม่วงตำนานตำนานกกหมักม่วงเนาะพี่น้องเนาะ
มานับก็สิกิน
กกมะม่วงกกนี้กับตำนานลายเติบ <laughs> แต่ว่า
อืม
ที่แรกก็แตนต้อยบ่
<laughs> ปิดตำนานแล้วจ้าปิดตำนานแล้ว
ที่แรกก็แตนต้อยที่สองก็โต๊ะโกก
เออ เจ้าน่ะกินอันนี้แล้วบ่
เออกินอะไรได้
แจ่วพี่น้องเบิ่งหัวหอมผู้เด้อใส่หัวหอมแต่ก็ใส่ตอนปลาแดงหั่นละตู้ใส่ปลาค่อน้อย
ตัวบะกุ้งอ่ะ
กุ้งน้ำนะ
อืมมาใจนะ
อยู่เฮือนพุ่นแล้วคือบ่ลืม
มาเลย
ไปเอาไปวาง กินน้ำเดียว เพิ่นเพนว่าคุยใส่คุยใส่แหละ อย่าโตงกินหลายคน
อืม
โอ้ยอันปูปูแล้วก็อะไรปูเงี้ยงฮะ
มันเป็นม่วง
ม่วน
อีหยังเดี๋ยวนี้
แล้วมันโตทับเตะไปแล้วทับมันขี้โง่ขี้ไก่
มาเด้อพี่น้องมากินส้ม
มันแจ้
กินส้มมันละตุ้ยเอาซีนั่นคือเอามีดอีกนะ
กินสมน้ำเอื่อยเดียว เอื่อยเดียว
มาเยอะมากินส้มน้ำเด้อเด้อบ่
กินแซ่บๆเนี่ยอันคุยใส่ตอนปลาแดกนะอื้อ
ใช้ตอนมันบ่ได้มีตอน
มีปลาข้อน้อยกับปลาเค็งปลากระเดิดปลาซิวมันน้อยโพดต้องกินปลาข้อพุ่น
เอ้ย เรียกว่าปลาซิว
ปลาเต็กเนื้อแซ่บกินสมนี่
เฮ้ย
ว่าบ่อยากจับ
อย่าสั่นอย่าสั่น
ว่าสิมาเฮ็ดคลิปกินบักม่วงยามใดก็บ่ได้มานั่งบ่ได้อยู่คืออัน
อืม
ส่วนนั่งอยู่มื้อใดนั่งก็บ่อยู่
นางอยู่บ่ติดแต่ว่ามื้อนี้เฮามาเด้อพี่น้องเด้อเฮามากินตำกุ้งแล้วเฮาก็เลยลงมากินส้มพี่น้องขออนุญาตตั้งกล้องเด้อพี่น้อง
เก็บ
มาพี่น้องกินมะม่วง
กินตักกินมื้อยังมากินบักม่วงอีกอยู่
อืม
ห้องน้ำ
ไผได้สิแล่นก่อนกันมื้อแลง
ห้องน้ำฉันจองเหรอวะ
กูไม่ลังแรง
มื้อแลงไผสิแล่นก่อนกัน
ฉันจองห้องน้ำ
ไม่ลังแรงนี่หมากมันเท่ากับหมากงิ้ว
สบายดี
ห้องน้ำนี้ฉันจอง
หันหน้ามาหน่อยหนึ่งสองสามจ้ากินได้ด้วยมาพี่น้องกินด้วยกันกินน้ำเดียว
อืม
กินส้มน้ำเดียวเด้ออันที่กินยานี่ก็กินยา
อย่าให้น้ำกินบอกนะ
แซ่บแล้วไปเจ้าก้อยเจียว
ดอกกระเสานี่มันบานยามแล้วบ่
ย่างดอกกระเซา
เออ
ยามเอาให้ตาบ่ดอก
พี่ลือดอก
ดอกกระเสา
ดอกติ้วเอ้ยดอก
ดอกกระเล่าน่ะช่วงเกี่ยวเข่า
กากระเด้า
ดอกกระเล่ากับดอกกระเล่านี่
ดอกเจียวข้าว
บ่บ่ดอกกระเล่าดอกกระเซา
ดอกหยังนะเราเอิญ แล้ว
ดอกกระเซา
ดอกกระเสา
ดอกกระเล่า
กินอย่างนั้นหรอ
อันนี้นะมันสติกติดกับกุ้งเด้อบักม่วง
กระเล่าผักกระเดามันก็กินแต่ว่ามันดอกกระเซา
บักม่วงสติกกันกับกุ้งทุกคน
บอกกันเลยอีกบ่ได้
ต้นกระเซา
โอ้ยมีไอซีนี่ก็กินเข่ากันมือ
เอาเจ้าเลือกเอาตัวนี้
มันเข่าได้บ่แม่นมันหยังนะ
น้ำจะแสบทางอยู่แล้ว
พูดกว้างแห้งตัวลุ่มกระดอก
ยามเลย
นี่แต่ดอก
กินกินบ่
เอานะเอามาง่ายๆนะนี่
เออ
มันเอาไม่ได้ตัว
เพื่อบ่คืนเอาปีนเอากกมาง่ายนะดูอย่าง
โอ้ได้ใครสิมากิน
งาสันแทกให้เลยนะสี่ห้าเมตรหนึ่งมาดิซูมเข้าได้
ถ้าคือน้องมึงทุนน่ะเถอะบ่ได้ซูมก็ได้
ถ้าเป็นดอกนั้นเป็นตาสีมากนะพวงละหมากละได้นี่ต้นมะม่วงตัวนี้มันสิจับตัวบอดเขียวเสวยเพราะว่าแมงสร้างกินเบิดละ
แต่ละโลนเบิดบ่
อะเด้อ
แมงสร้างกินเบิด ใช้ไก่แม่นี่นะเขาก็ได้ลูกวังหันนะ คอกเรื่องหันสิบสี่โตพู้นนะบ่เหลือพอโตแล้ว
มาเด้อพี่น้อง
แมวกินหมดแล้วคือว่ามันตาย
แมว
คุณมากับแม่มา
มานะเพิ่นเอาแมว แมวมันตีน
แมว
ตบเอาเท่านั้น
คบเอาคบเอาคาบใส่ปากคาบใส่ปาก อร่อย
นั่นน่ะ
งัวน่ะก็มันบ่มักมากินต่อเฟืองหน้าซันแล้วมันเลยบ่มี
กินงัว
มีกินก็ได้เด้
มัน
อ่ะ
มันอึดทางมากแต่
เด้เอามันไปปลูกให้นะ
มันบ่มีทางมา
แต่หัวเอาว่ะ
เจนี่
พองัวทางนี้ก็มันบ่เห็นมีงัวไผมามีแต่งัวตาทามันก็บ่มาซ้ำนี่เขาเฮ็ดรั้วไว้มันแฮ่งมีแต่งัวตัวอีกปล่อยลงนี่อันนี้มันผัดไปแต่ทุ่งทางนี้งัวเขาไปกวนในบ้านเขาถึงค้อนเขา
คือเก่าแล้วเนาะมันบ่มีหัว
กินน้ำแหน่คำหนึ่ง
เป็นไรตุ้ย
จ้ะ
เอาในแม่ตอนปลาคอจังนะ
นะ
อ้าวไปอยู่กับนี่ก็มันบ่ได้อยากได้คันบ่มีหมู่
กินอยู่ประเดี๋ยวแต่ก็บ่กินได้ปลาคอเลย ปลาคอปลาดุกก็บ่กิน
ปลาซิวนี่พออันอายุอันนี้ก็
ปลาปลา ปลา
หลาย
ผู้ ปลาเก้งเออเอามาโลดตอนตัวใหญ่เป็นไรครับ
อืม
จางมีอยู่ปลาเค็งก่อน
ปลาเก้งนะโอ้ยอย่าไปเอาก้างเด้อย่ำคักก็ได้ เอาพอโตย่ำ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 ครับ
คงทำอย่างนี้
นี่ปลาคอ นี่หูปลาคอนี่
เป็นปลาคอกับบ่กินดิ เป็นปลาเนี่ยคือน้ำมันโลดกันปลาเริ่มว่า เออปลามีเกล็ดนะมาโลด
ต้องขอเลือกคือปลาข้อ ปลาข้อน้อยยังบ่กิน
มันกินแต่ปลาคอมีเกล็ด ปลาคอเลิงโหเลิศฉันบ่กิน
เขาก็เลย เขาก็เสีย อืม
ซอยเส้นน้อยพุ่นเนาะอันหัวผักบัวนี่
เป็นว่าละ
เอามะม่วงบ่เฮ้ย ถ้าเป็นแม่นออกมาใหญ่เนาะ
อีกกับบัดหนึ่ง
มีไหมแม่นบ่
เป็นแม่นางมันอยากปลุกขึ้นเอาโลด
สดๆจากต้นเลยจ้ะ
มาเฮ้ย
มุนอุลุย
นี่ข้างหน้านี่เต้นรถนี่
อ่ายังไม่ห้อง
ตาสวด
แจ่วผักบัวพี่น้องเอ้ย ถ้าอยู่คันเมื่อบานนะห้องน้ำห้องมีสองห้องเนาะ
โอ้ยห้องเดียวกับขับไปขี่น้ำกันสิเป็นหยัง
อืมญาติกัน
เป็นคนสกัด
อืมเป็นก้นผู้นึงก็แววกับป้าผู้นึงก็แววตรงนี้ มาผู้นึงมาขี่ออกมาลักเงื้องมาพาดเสียก้นเตะลงมาหวัดเสียบา
ว่าจะกินเดียวค่ะ
ผู้นึง
ยามมันกินอยากค่ะจะได้ยามหน้านี่
อืม
อีกมาหนึ่งตัวในเวอร์
อืม อืมประกอบมัน
อยู่หน้าเฮาน่ะเอาเขามาขายเบิดแล้ว อยู่หน้าเฮาน่ะเอาเขามาขายเบิดแล้ว
ของหมดนะ
นี่คือพี่นางเท่าไหร่
หากเป็นดอกเต็มอยู่นะ
อืม
เขาอันนี้ก็เป็นเงินเบิด
อืม แต่เดี๋ยวนี้
คัดเอาไว้ผัด
เดี๋ยวนี้เราขายได้เงินหลายเติบ
มันเป็นก้อน
อืมว่าของเอาว่า
นี่ก็มดแดง
แต่เพิ่นยังมาลอยขึ้นอีกแล้ว
มดแดงเขาก็แม่น
เพิ่นยังตกนะตกงานต่ำๆมาแล้วอย่างนี้นะ
อืม
มัน
เอา
มันหักมาปะ
เพิ่นจะมาลากตกอีกบ่
โอ้ยตกก่อนเฮาอีก
เดี๋ยวว่าว่าอยากตัดทิ้งแต่รอบนั้นยังมันมาลากอยู่
ว่า มันก็โทษต้นม่วง ของอยู่บ่ดี
เนาะมันก็โค่นเลยเนาะ
อืมแม้แต่ดอกหางแห้งปีนี้นะกับเบิ่งในผู้ดก
คนดีจ้าเจ๊
ดอกดอก
ไปเรียนต้นหางแห้ง
แล้วบ่ต้องโค้งแห้งบ่
บ่
อืม
บ้านเจ้าเอิ้นกงหยัง ไม่เท้าบ่ มันไม่แห้งบ่
ดีเนี่ย นี่
เฮาก็บ่เคยเห็นหางแห้งดอก
ก็ห้างแห้งนะ
มันคือหางแห้งแล้วนี่บ่หางแห้ง
จังนั้นมันก็ต้นซื่อมันอยู่ต้นเชือกอันนี้เออต้นเชือก
บ้าบ่ มันเสียบ
ไม่เชือก
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อผู้ไทยทางนั้นพระเซิกอันนี้เป็นไม่แสก
หรือไม่เจ๊ ไม่เจ๊
ไม่เสก
ต้นเซิร์
ไม่เปื่อย
ไม่เปย
ไม่ลั่น
ไม่ลาดไปวะ
อ่ะ
ไม่ลาด
ไม่เปื่อยเผอิญไม่ลาด
ไม่แดดเลย
นั่นแหละ
อืม
อ๋อนะชอบมากเลย
เป็นมาจังมา
ยาก
นายสอง
อย่าย่านมันนะเฮ้ย
เป็นว่าที่มันแล่นออกมา
กว่าซองกันครับ
ห้องดีอยู่
ก็จะมาปั้นถูกกินแล้ว
อืม มีมือนี้แล้วคนกินส้ม ส้มเขาว่าคนอ้วนบ่มากินส้มเลยเนาะ
ทำลายเฮยได้เนาะ
เออ
ทำลายแตกได้เนาะ กูเบิ่งนะ
โคตรที่รอด
ทำไมฮันโอน
ตะตุย
ยำแล้วมาสิ
ไปหาคุดนางมันจะจันปะ
ห้องห้องเจ้าห้องบอก
เอาก็ไปกวาดตามเงาไม้ให้ดิ
อืม เห็น
เห็นเขาลงอยู่เขาคุดอยู่
เอาลงแล้วเข้าผู้ตั้งใต้นะเขาห้าตัวแบบนั้น
เขา เฮาก็หาอัน เอา
เอาย่อยผ่านนะย่อลงไปแล้วมันยุ่มขึ้นมา
มองมองหน่อยมองน้อยๆนะมองแต่
เอามองหน่อย
มองแต่น้อยๆ
มัน มันเป็นรูปจังได
หูดักลงที่ดินนี่
หูกงปงเป่งเป่งซื้อเลียดลงเล็บ
ขั้นพุทธกับมันเลิก
เห็นแต่เขาเฮ็ดเอานั่น
แล้วก็เอาเอาพายไปย้อนเอาบ่
ตอน ตอนเฮาไปหานะเฮาสิฮู้นะว่ามันสิอยู่หม้องใดเฮาครัวไปเลย
โอ้ยลืม เงาไหมขู่ไปโลด
เออมันก็ล็อกรอนอยู่ มันคือซีลงได้บ่ยังซีให้มันน่ะ
ฟองอยู่ โอ้
เอากับมันควัดเนาะ
ยเฮ้ย อืม
มักเลิกเลิกนึงได
แม่งอันนั้นนอนมันอยู่ในห้องหูแม่งคือแม่เฮียขี้หย่อยนั่น
บ่แม่นก็เป็นคู่ของมัน
พูดถึงเก่งเก่งซื้อเหรียญลงคือเก่งใช่ป่ะลองขุดเลยเคยลองขุดบ้างเลยเลิกเลย
ลึกเลยขุดหูจันทีวีบัดขุดมันนั่นนะ
มันเทียน
เอาเล็กก้อแง่ลงกับชุดปูด
เฮาบ่ไปหากระปอม
เออ เด็กก็สีก็
มาตรง
น้อย
จะบ้านผมบริถือมาที่ คนมาทันตกเลย พอท่านเดี๋ยวก็จิ๋วไปเอามื่อนั้นก็มาก้อยบักหลาย
อืมก็ปอมันแต่มันมีพืชละคนนั้นกินเนี่ยยามเลยมาตอน
ทำไปจิ้วกงครับ
เพื่อกระทะแต่คนตก
ไปจิ้ว
ยังห้าโมงว่ะ
เนี่ยคือสมแขวได้เนาะพี่น้องเอ้ย
เฮาย่อมอยู่เฮาแน่นบ่เป็น
เรื่องบอกว่าแม่กูอยากน้ำอีกแล้ว
หิวมันกินหมาโม่
แขวเลย
ก็หลังท้องหมักอ่ะ
สองหมาก
หนักเพิ่ม
สองมาก
สู้เฮ้ย
มากที่สามจะได้สองมีน
มึงบ่ต้องดีนะ
จ้ะ ต้องดีเฮ้ย
อุ้ยละตุ้ยปลาเข็งนี่ปลาเข็งนี่ละตุ้ยนี่
จ้ะ
ยังอยากหักย่างเจ้าของ โอ้พ่อเลยยังห่อออก
อืมเบิ่งในเจียวกินปลาเค็งก่อน
เดี๋ยวมันอิ่มแล้วเฮ้ย
เอ้ย
อืม
จะบ้าโฮม
เอาไปโตโลด
อืมอาจจะปาก
มันจะเก็มโพด
ยังมีห้า
มีห้าดอกเอาไปโตโลด
ตัวมันจะเก็มโพดนะ
อืม
โอ้ย
ตัวนี้นะ
อื
ป้อนครับเป็นหัวเป็นหัว
บัดปลาแดกหน้ากา
ม
ประเดกนะดิบทำได้กับบริวาดิบประเดก
กินเนาะดิบน่ะ อืม
เรียกว่าไงประเดี๋ยว
ปลาซิวเอากินคือ
เห็ดแถวแล้วเวลาไปแปลงฟันมันโอ้ย เสียว ท่านคอยบอกอันนี้ท้องคอยก็ไม่ได้ยอมเลยดิยังคืออยากอยู่ยังท้อง
อย่างว่าหมอกับตัว
อืมเอากับตกละ
คันว่ายาก็เป็นบริษัทอยู่เนาะ
บริษัทกับมันบริเจ้าเด้อ
อันว่าบ่ทราบบ่กินประจำมันไม่ทิมอันว่าบ่ทราบ
กินเพราะมัน กินเพราะมันหายอยากดีอืมมันคิดมันคิดจังจัก จะที่นั่นได้เออซีจะเป็นเช้า
นะ
กระเพาะ
ฉันบ่ได้ขลำ
บอก
จักฉันสิว่าฉันดีนั่นอีหยัง
ดีนั่นในผู้วะ
เพราะว่า เบียร์เหล้าก็บ่ได้ว่าหยุดบ่ได้อันน่ะกินตลอด ยามมีแต่ยามมันขึ้นมันก็ขึ้นอยู่
อืม
แต่ว่ามันบ่ได้ผะอืดผะอมบ่ได้อ้วกได้เอือกได้เอ็นบ่ได้คับได้อ้างบ่ได้แหนนั่นเด้
อันจะกินโหมันขอกินโตมันเด้อ
โอ้น้ำเอ้ย
อัน แล้วก็ ฉันเคยมาอัน เอามากล้วยดิบนี่เด้ กล้วยดิบมาตากผ่านตากแห้งแล้วก็มาบด มาบดแล้วก็ซงกินยามมื้อเช้านะ ฉันเฮ็ดกินอยู่สองเทื่อ ซงกินมันแล้วก็มันอยู่ท้องความใด
อืม
น้ำเดือดๆแล้วก็มาตีก้อยมันแล้วก็สิเป็นคนรวยๆ
เอาบอกก็สิหาให้
แล้วก็กินแต่เช้า
หากไม่ดีกระเพาะก็จะกิน
แล้วก็มันเป็นกล้วยแล้วคือเฮาซงกิน
ห้าอย่าง
เอา
อัน
ห้างยังกับข่อยหาให้ก็บ่ได้จะไปหากันยังว่าข่อยเป็นหมอ
ก็คือโจ๊กนี่แหละเวลาเฮากินนะอยู่ท้องพร้อมนะ
มาตำเย
หางยังเจ้ากินแล้วก็สิหาให้
มะกล้วยดิบนะ
มีซื้อเจ้าเด้
โอ้ยข่อยก็บ่แม่นอยากขาดเจ้าปานนั้น
บ่เฮ้ย
แนวดีแต่ว่าจังสิหามาให้กินคันอยากกิน
ยังก่อนเขาห้องอย่างก่อนนะ นอกมันบอกนอกมันบอก
อืมน้อย
นอก
นอกปะ พักหนองแต่มันวันใหญ่
คือสั้นก็ลงมา
งัวนะนะนอก
คันอยากเจ้าอยากกินนั่นก็สิหามาให้ต้ม พอนั้น
จักสิลงไปหากินนำเบิดเนาอยู่อันนี้ก็ได้
นี่เด้เหรอจะตุ๋ยนานนะบ่เห็นบ่
อิหยัง
หอมหัวแดงนะ
เช้าบ่ เอามาสิต้มกิน
หอมเลือดบ่แม่นหอมแดง
หวานจอด
หอมเลือดเพราะใบเลือดนั่นเนื้อเลือด
เช้าบ่เออ สิมาต้มกินมันลงไปก่อนเดี๋ยว
ในป่าไปหมด ทางมือบอก
ปรุงอันนี้เด้อ ปรุงให้ในเรื่องหลังจาก
ได้เลยจัง
เออ เบิดมาสองสองมา
อุ้ย ระดับมันจะ
สามห้า
อืม เอาให้แล้วเนาะเออ
สอง
เออ อื้อหือ
เอาเงินไปเอาดิ
มันหลายประมาณมองกัน
คันมือ
อืมกินน้ำลงไปเสียแถว
ปีนี้นะมักม่วงนะอยู่ใส่กระโดกพี่น้องเอ้ย ต้นน้อยต้นเล็กขนาดของบ่เอื้อ
น้ำมี
ถ้าเบิ่ง
ปลูกบ่ทันได้พอฮอดปีเป็นดอกยังบ่ได้แว่
ถ้าเบิ่งบัดยามอัน
ยังบ่ได้แว่หักออกอยู่
ยามมันสุกก็บ่ได้อยากแล้วบัดนี้
เนาะ
อืม
อืมมันหลายแล้วก็บ่ได้อยากแล้วเพื่อสุกกรอบมันงัว
เอ้ยงัว
อู้ตอนประแดกพี่น้องเอ้ยหันไปพูนหันไปพูน
มันญาติมันยศ
พูน หันไปทางพูน
อืมปลาเค็งหมดโต
บุ่ม
อืม
อืม
ลายแตกได้บ่เฮ้ย
อืม อืม สิแต่ใส่ให้นางน้อยโพด คุณหาตอนบัดอันปลาเค็งบ่ได้มีแต่ปลาค่อ
โอ้ยอันประเด็นหน่อยครับพอดีการว่าเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเขายามันส้ม
อืมไม่ชอบ
อ้าวมันแห้งเปื้อนครับ
มันผสมนะมันผสมมันเซ่มันสมนะสิ้นมันสมนะปลาแดก
แดดแต่แดด
คอหอก
แต่แดดแต่แดดโอ้ยม่วงนี่กะทีกันโพดแล้ว
ของเราก็ปลูกที่เอื้อยเอ้ย
ต้นกลางนะต้นกลางนั่นเอาในได้ปลูก
เออ
ปลูกในได้กับต้นนี้ต้นนี้
เอาเป็นดอกเลย
เป็นดอกไว้
เออแล้วก็ต้นทั้งพุ่นก็เป็น
เฮ้ยกูมือนี้ของม่วงหนาวน่าปลูก
อืม
บ่ได้พอจักปีนะแน่น่ะเป็นหมาก
ต้นน้อยต้นนี้ก็เป็นเซยเนาะ
มะม่วงอันมะม่วงเอิกเหล่ามะม่วงอันนั้นเลย
อองลอง
ของเราก็ปลูกที่นะครับได้สอง
ต้นนี้นะมักม่วงกระซ้อต้น
สองเมตรปลายกันนะ
ม่วงกระซ้อนะบ่ทันเป็น
ปลูกที่โพด
ไพ่เกลืองัวอายนี่ งัวอายุ
อาหารกับพ่อมืออ่ะ บ่ได้ว่าเล่น เพิ่นกินหัวอาหารน่ะบ่มันสิได้ซ้ำนี่
อืม
กินทอดอันน่ะซื่อๆ
หัวอาหารเอาหัวอาหารแต่หัวอาหารงัวโดยเฉพาะบ่
หัวหัวอาหารอุ้ยหัวอาหาร
อืม มันมีสูตรเร่งกับสูตรเนื้อ
นี่หัวค่ะ
อืม
นม
หัวอาหารอันนั้นหมูน้ำแกงขึ้นไว้แลมทองนี่
อ้าวมันยังจะคือยาเหรอบัด
อืมประมาณสามสี่หมา
อืมสามสี่หมาก
แดดท้องตอน หัวอาหารงูหมูนั่นหัวอาหารหมูแหลมทองเนี่ยตะเกียบทองนะงูน้อยเขาจะมาผ่องๆเฮ้ยบางงูเธอดำจุยๆมันนะอยู่ในเงินตรงเรียนมาในกล่องเพื่อนนะคะตะกี้นะน้อยเขามอมอยู่ปีไอ ปีนี้บ้างไง ปัน
อืมคืออยากนอนแท้ คืออยากนอนแท้ผักกระเดาก็เป็นดอกเลยได้คือดอกสีขาวเฮ้ยผักกระเดา
เฮ้ย เฮ้ยเขาเจ้ากินส้มแน่ ไปเฮ้ยสิ ฮะ ได้ไอ้ตุ้ยเขาเจ้ากินส้มแน่
อันนี้คือสิไอ้พวกที่บันทึกเขาเพิ่นว่า
ท่านอ้าวเขานั่นก็มาไปยูโฮไปเนาะ
อันใด เออตะกี้น่ะ
เอาเขาตึกแห่เฮ้ยก็เฮวแล้ววะ
ตะกี้มัน
อืมเขาเขาว่า
เขาได้ป่าใหญ่
เอ้ยแล้วตุ้ย
ป่าเขาอยู่ได้หันมันป่าหลาย
อัน ดอกไผ่เนอร์หน้าบ้านนะเงี้ยนี่ไปบางเงี้ยนี่จะว่าเขาต่อซ้ายเจอกันนะเขาต่อแล้วพี่เลือกพี่เลือกผัน ใส่ทองพญาเจอกันเฮ้ยมือยังเย็ดโข
เดี๋ยวมีกัดกับบ่มีบ่
ป่าบ่หรือหยังเขาตึกแห่
กินน่ะรวยๆอยู่ป่านะปลาดุกรวยๆ
เสียงห้องแซว
โอ้ยยังเหนียวด้วย
แสดงว่าเขาได้ปลาใหญ่เขาจะห้องเวิกวากเวิกวากโอ้
แต่ป่าเขาเลี้ยงเนาะอยู่
ย
ยายว่ามึงจะไปบ้านคือมึงจะไปทางเหรออ่ะใกล้นั่น
นี่แหละ
ใกล้ตีตรงนี้นะ
นอกก็ยังมีโมเมนต์อันนี้แหละเอ้ยสิเอ้ยบ่
นี่บ่ได้นี่จะไปอีหนนเด้
แต่จะแดดแต่โผ
ปลา
อืม เนาะ
ยายว่ามึงจะไปบ้านคือมึงจะไปทางเหรอทางบ้านน้องพื้นพี่นักก็ได้ว่าไปทางบ้านโผล่ไปแบบจอปังลาดนี่ที่ไปทางนั้นที่ทันนะมาบอก
เลือเป็นกัน
ฮะ
ล้านล้านหกคน
แล้วกูดมรักที่เล่า ถ้าว่าเราเป็นเพื่อจักแล้วเราก็เป็นห้องห้องแห้งๆนี่แหละวะ
อันนี้โดด
เอาไปแท่งก็ได้ผู้ได้ผู้ดาว
แห้งจะไปว่ามึงไปทางนั้นจะชีเวจอบวะ เอออย่าพาเมื่อบอกจังหวัดได้ยินว่าเออสิลงก่อน
นี่ค่ะมื้อ กินส้มแล้วก็สิ
เออแต่ก็ได้ยินว่าอย่าพาเมื่อเด้อ
พากันแยกย้ายพี่น้องกลับปงกลับบ้าน
นี่ก็บ้านเขาเนาะ
อืม
แต่ต้องไปเนี่ยต้นมะม่วงทางนู้นเนาะ
โธ่
มะม่วงฉันจะไม่มี
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ไปได้เด้อบ่สุขสุขคนสบายดีเด้
ต้องไปเที่ยวทางนี้เนาะ
อกินมัก กินมักม่วงเอ้ยสิ
แล้วก็แน่นท้อง
มะม่วง มะม่วงอิหยังเกาะ
ม่วงข้าม แก้วบ้านเกิดมะม่วงแก้ว
มะม่วงแก้ว แซ่บๆพี่น้อง
ก็
พูนเฮ้อ
บาละใส่
เออ
ละใส่ได้ถือว่าเรา
อืม พูนพี่น้องสวนกล้วยกับน้องเขาเจ้าละมีเถียงน้อยนี่แหละคือความใฝ่ฝัน อยากจะมีสระเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ชีวิตพอเพียง อยากจะมีแต่มันยังไม่มี
บ้าวเห็นเด้อ ยิงยางกูยิงเย็นเยี่ยว
ผู้หญิงเยินเหี่ยวผู้หญิงเยินเหี่ยว เจ้าอย่าไปนั่งเด้อจังนั้นมันปอดออกคืออยู่บ้านน้ำ
ยิงยืนเยี่ยว